ประชาชนเขาว่ายังไงครับเรื่องแจกเงินหมื่น นะ บางคนก็บอกยินดีด้วยครับ ไม่ผิดหวังเลยครับอันนี้ก็เชียร์นายกนะเพราะว่าจะได้เงินหมื่นก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องรับทั้งสองเฟสค่ะ เขาบอกอะไรเขาไม่เอาทั้งสองเฟสค่ะเงินหมื่นไม่เอาค่ะ เอาเงินไปให้คนที่เดือดร้อนจริงๆคนน้ำท่วมเชียงรายดีกว่าไหมคะ นะครับ นี่ชาวบ้านนะไม่ได้กูพูดเองนะก็ฝากรัฐบาลมึงทนฟังหน่อยนะถ้ามึงทนไม่ได้มึงก็ออกไปลาออกไปนะนี่กูจะอ่านให้ฟังเลย นะอ่านเกี่ยวกับความเห็นของประชาชนเขานะครับ นโยบายแจกทุกคนที่มีอายุ66ปีขึ้นไป ตอนนี้กลายเปลี่ยนเป็นแจกเฉพาะกลุ่มและทยอยแจกนะเป็นการแหกตาประชาชนหรือไม่นี่ประชาชนก็ถามหาเสียงโดยนโยบายที่ ทำไม่ได้จริงเท่ากับโกหกตอแหลหรือเปล่าก็มึงตอบแล้วกันนะรัฐบาล ถ้าคิดมาดีและทำเป็น คิดมารอบคอบแล้วเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น นะเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆผลงานในอดีตการันตีผลงานปัจจุบันไม่ได้จริงๆก็คือตอนหาเสียงไปโกหกไว้ แล้วก็หลังจากแจกแล้วที่เหลือก็ต้องร่วมกันใช้หนี้ใช่ไหมคะเห็นนะเขาบอกว่าแจกเสร็จเนี่ยไม่มีของฟรีอ่ะต้องร่วมกันใช้หนี้ใช่ไหมคะ บอกว่าแจกเงินก็จบอะไรนะตอนนี้ช่วยน้ำท่วมก่อนได้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากจะได้เงิน 10,000 เนี่ยเอาเงินเนี่ยไปช่วยคนเชียงรายก่อนดีไหม ทำไมแจกพร้อมกันไม่ได้ มึงไม่ต้องแถจะแจกก็แจกเลยลีลาชิบหายดีแต่พร่ำนี่เขาด่านะนี่ประชาชนนะไม่ใช่กูนะกูก็เอามาด่าต่อนั่นเอง เชื่อมั่นเพื่อไทยเพราะเขาทำงานแบบมุ่งมั่น และตั้งใจรอชมนะสู้ๆเนี่ยอันนี้ก็คนเชียร์เพื่อไทยนะ เฟส2ไม่ต้องแจกก็ได้เอาเงินไปช่วยคนน้ำท่วมเหอะ บ้านเขาเสียหายหลายหลังนะครับ รอเวลาเท่านั้นรอใช้เงินดิจิตอลนี่ก็คนอาจจะเดือดร้อนอะ รอ นานเท่าไหร่ก็รอนานเท่าไหร่ก็รอนะครับ เชื่อมั่นว่าทำได้แน่นอนสู้กันต่อไป บางคนก็ให้คอควายมา คอควายไม่รู้แปลว่าอะไรไม่รู้พี่เดก็ไม่รู้ แปลได้หลายอย่างคิดก็ได้ คิดวิเคราะห์แยกแยะหรืออะไรก็ไม่รู้นะคอควายแปลว่าอะไรไม่รู้นะ อย่าไปรู้เลยรู้แล้วเดี๋ยวมันเศร้า นะครับจะแจกกี่โมง นะโกหกมานานแล้วประชาชนก็ถาม หยุดโกหกได้แล้ว หยุดโกหกได้หยุดโกหกได้แล้วและพูดความจริง ว่าจะแจกกี่โมง นะนี่เขาบอกหยุดโกหกได้แล้ว นะนี่กูไม่ได้พูดนะ คอควายอีกแล้วตัวเคก็มี เดินหน้าต่อไปนี่อันนี้อาจจะสนับสนุนอยากจะได้เงินน่ะเขาเดือดร้อนอ่ะเพราะเสือกไปโกหกไว้แล้วเนี่ย เป็นกำลังใจให้รัฐบาลช่วยกันผลักดันให้สำเร็จ ผลักกันเข้าไปดันแม่งให้จมน้ำไปเลยนะครับแล้วก็นี่อะไรคอควายอีกแล้ว ผมได้อันดับแรก25เลยอะไรเนี่ย ให้รีบลงทะเบียนสุดท้ายเงินยังไม่ ให้รีบลงทะเบียนก็ลงแล้ว นะตอนนี้เสือกให้กูรออีกนี่เขาก็ด่านะให้ไปโหลดแอปเอิบหาอะไรเนี่ยก็ยังไม่ได้ก็เอาคอควายไป คอควายแปลว่าอะไรคิดน้อยหรือเปล่าเราไม่รู้นะ นะครับ นะ จบไม่ลงรอบนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ อะไรอายหมา หมามันยังซื่อสัตย์กว่ารัฐบาลอ้าวนี่เขาว่านะนี่กูไม่ได้ว่ามึงนะพวกรัฐบาลนะ นี่ประชาชนเนี่ยเขาแสดงความคิดเห็นเนี่ย นะครับพี่เดก็เอามานะครับ ก็ดูความเห็นประชาชนเขาว่ายังไงก็ตามนั้นอ่ะ ใครเลือกเพื่อไทย รอไปเรื่อยๆนะจ๊ะ รอบแรก 5,000 ใช่ไหมเนี่ยประชาชนเขายังไม่รู้เลยตกลงว่า รัฐบาลเนี่ยมึงจะแจก 10,000 หรือ 5,000 เนี่ยคือมึงพูดแต่ละวันมันไม่เหมือนกันเลยเปลี่ยนไปเรื่อยคนเขางงเลยไม่รู้ว่ามึงยังไงแน่ นะครับ โหลดแอป ทางใครทางมันของฟรีไม่มีในโลก ไอ้พวกที่ นะครับ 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 นะนี่คือความเห็นของประชาชนนะมึงทนกันได้ไหมรัฐบาล นะครับนะพวกคุณทนได้ไหมเนี่ยนี่คือความเห็นของประชาชนถ้าทนไม่ได้ก็ปิดคอมเมนต์นี่เอาแบบสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยพอคนด่าเยอะๆก็ปิดคอมเมนต์ นี่คือเสียงประชาชน นะเสียงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นฝากท่านนายก ฝากรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ฟังได้ไหมล่ะทนฟังไหวไหม ฟังไหวไหมครับ นี่ผมอ่านให้ฟัง เอาเดี๋ยวไปดูเรื่องคลิปเสียงลุงป้อมนะซึ่งลุงป้อมบอกไม่ใช่เสียงกู เสียงชัยวุฒิบอกไม่ใช่เสียงกูแต่ละคนบอกไม่ใช่เสียงกูนะเพราะอะไรถ้ายอมรับไปแม่งติดคุกเนี่ยมันมีเรื่องเงินมันมีเรื่องเอาเงินมาจากไหนทวงเงินอมเงิน ซื้อเสียงเอาเงินมาแจกแทรกแซงการทำงานอะไรต่างเยอะแยะ นะพอเอาคลิปมาแฉปุ๊บไพบูลย์เตรียมฟ้องอาญาหมาแก่ผอ.ช่อง 9ฐานหมิ่นประมาทเผยแพร่คลิปเรียกค่าเสียหาย50 ล้าน มาดูความเห็นประชาชนนะครับพรรคพลังประชารัฐและคุณไพบูลย์ฟังเสียงประชาชนนะผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง ว่าประชาชนเขาคิดอย่างไรครับ ถ้าเสียงในคลิปไม่ใช่เสียงของลุงป้อม ลุงป้อมจะร้อนตัวทำไมครับจะออกมาดิ้นกับเสียงที่ไม่ใช่เสียงของตัวเองทำไมเขาถามก็ไม่ใช่เสียงลุงป้อมไม่ใช่เสียงชัยวุฒิ นะไม่ใช่เสียงปลัด นะครับไม่ใช่เสียงไพบูลย์นะครับ จะร้อนตัวทำไม แล้วถ้าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของตัวเองคนที่เผยแพร่เสียงนั้นจะหมิ่นประมาทใครครับ เพราะยังไม่รู้เลยเป็นเสียงใครนี่ประชาชนก็ตั้งคำถามนะ ประชาชนเข้าใจว่าเสียงในคลิปเป็นเสียงของลุงป้อม มันเป็นเพียงแค่เข้าใจไปเองแต่ตราบใดที่ประชาชนยังไม่ออกมาปรากปรำไม่ว่าทางกายหรือวาจาว่าเสียงในคลิปนั้นเป็นเสียงของใคร เสียงของคนหรือเสียงของหมา มันจะกลายเป็นหมิ่นประมาทคนหรือหมิ่นประมาทหมาตัวไหนโอ้โห นี่คือความเห็นประชาชนนะพลังประชารัฐ พี่ไพบูลย์ก็ลองเอาไปฟังนี่กูอ่านให้ฟังเลยนะ ก็พวกมึงทนฟังได้ไหมในความเห็นประชาชนเนี่ย พรรคการเมืองมึงทนฟังความเห็นประชาชนได้ไหมกูเอามานั่งอ่านเนี่ย นะแล้วมึงจะฟ้องกูไหมกูไม่กลัวหรอกอย่างมากก็เดินเข้าคุกไป แบบสนธิลิ้มทองกุลบอกว่าแพ้ก็ติดคุกออกจากคุกมากูก็ไลฟ์สดต่อ เพราะกูไม่ต้องหนีคดีเราไม่ใช่ทำผิดแล้วแม่งก็หนีไปอยู่ดูไบ นะสัก10-20 ปีกลับมาใหม่ นะครับนอนโรงพยาบาลสักคืนนึงก็มาตั้งพรรคการเมืองมาส่งลูกไปเป็นนายกกูไม่เอาอย่างนั้น กูสุภาพบุรุษเนี่ยใครแม่งจะฟ้องกูไม่อะไรกูยอมติดคุกเลยออกจากคุกมากูก็ไลฟ์สดต่อ FC จะรอพี่เดย์ไหมถ้าติดคุกไปอ่ะ จัดรายการติดคุกเสร็จแล้วออกมารอพี่เดย์หรือเปล่าล่ะ นะบอกกันด้วยนะ ไม่ใช่กูติดคุกพวกมึงหายกันไปหมดเลยนะ เนี่ยรอนะก็เดี๋ยวเวลากูจัดรายการแม่งก็ต้องมีคนมาฟ้องกูอ่ะ กูก็ไม่เวลาเข้าคุกไปออกมาก็รออยู่นะ นานเท่าไหร่ก็ต้องรอนะ อย่าลืมเอาข้าวผัดโอเลี้ยงไปเลี้ยงกูด้วย ไปไลฟ์ต่อในคุกเลยครับ <laughs> แม่งไม่รู้แม่งยังให้กูไลฟ์หรือเปล่าแม่งให้เฉพาะสรยุทธ์หรือเปล่า นี่เขาบอกอะไร เอากลับมาเรื่องนะไพบูลย์จะฟ้องหมาแก่นะเรื่องปล่อยคลิปเสียงคล้ายลุงป้อม เล่นใหญ่เลยนะ งานนี้ต้องปรบมือให้หมาแก่สู้ๆเนี่ยคนให้กำลังใจหมาแก่กูก็ให้กำลังใจพี่ดนัยนะแม่งใจถึงพึ่งได้จริงๆเนี่ย คนเราแม่งต้องใจถึงเอาคลิปมาปล่อยอย่างเงี้ยอย่าไปกลัวแม่งติดคุกติดคุกเสร็จแล้วก็ออกเดี๋ยวกูไปเยี่ยมพี่ดนัย นะครับ เนี่ยชอบดูพี่ดนัยทุกเช้าหลังเคารพธงชาติปล่อยทุกคลิปเลยนะ ดีครับช่อง9ช่วยสนับสนุนสู้ให้สุดเลยนะครับ เอาแบบนี้ที่ดิ้นก็เรื่องจริงใช่ไหมตอนแรกบอก AI AI มากลั่นแกล้ง นะครับใครละ AI มันพิสูจน์ง่ายไปดูเพจบางเพจเนี่ยเขาบอกเลย <coughs> มันมีโปรแกรมแอปพลิเคชันเอาเสียงใส่ปุ๊บตรวจสอบปุ๊บมันรู้เลยว่ามันเป็น AI หรือคนธรรมดานะครับเพราะนั้น นะครับอย่าไปสู้นะครับว่าเป็น AI นะกระจอกนะครับมันตรวจสอบง่าย AI กับเสียงมนุษย์เนี่ย <coughs> ไปดูสน.บางซื่อคดีนายพิสิทธิ์ หรือนายหลิวอ่ะโดนคนดังทางโซเชียล จ้างคนมากระทืบปากแตกฟันหัก ตำรวจสั่งฟ้องไปแล้ว นะผู้ต้องหาสู้ว่าอะไร AI ครับไม่รอดครับ นะครับเนี่ยหมาแก่ the best save หมาแก่ AI พูดเป็นเรื่องเป็นราวหรือพูดเรื่องเงินอมเงินได้ด้วยเหรือ AI มันไม่ได้หิวเงินนะ เนี่ยทีมหมาแก่เต็มเลยสบายเลยครับ สามารถ มันบอกว่าอะไร AI นะครับอย่าลืมนะเอาสามารถเป็นพยานนะยืนยันว่าเป็น AI นะแจ้งความเท็จนะถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ นะครับ save หมาป่า นะครับ คนให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าประเทศนี้ยังมีนักการเมืองประเภทนี้อยู่อีกมากถ้าคนต่างประเทศจะมาคบค้าสมาคมต้องตัดสินใจดีๆ นะครับ ไพบูลย์จะฟ้องหมาแก่แสดงว่าเสียงจริงใช่ไหม เหมือนรับไกลๆว่าเป็นคลิปของจริงถ้าไม่ใช่ของจริงจะไปฟ้องเขาทำไม อะไรเนี่ย จะฟ้องคนปล่อยคลิปโอ้เหรอทำไมไม่ออกมาชี้แจงว่าเป็นจริงหรือไม่จริง นะคนรักช่องเก้าเกินทั้งประเทศ คนดีชอบแก้ไขคนอะไรชอบแก้ตัวคนอะไรล่ะครับชอบแก้ตัว นะ ตอนแรกบอก AI มาฟ้องหมาแก่เพราะร้อนตัวสินะร้อนตัวแล้วหนึ่ง นะครับอยากให้คุณดนัยฟ้องกลับเลยครับ นะคือผมอยากจะบอกนะครับการนำคลิปมาเผยแพร่และเป็นประโยชน์กับประชาชน นะวิจารณ์พฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินใช้ทองในการเลือกตั้ง ในการรับบริจาคในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเนี่ย มันเป็นภัยสังคมเป็นภัยต่อความมั่นคง กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงดังนั้นใครจะเอามาเผยแพร่เนี่ยไม่มีความผิดหรอกครับ ถือว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเป็นประโยชน์กับประชาชนประมวลกฎหมายอาญามาตรา329เขียนไว้ชัด การแสดงความคิดเห็นที่ประชาชนได้ประโยชน์เนี่ยอย่างนี้ได้ประโยชน์เต็มๆจะได้รู้ว่าอ๋อ แม่งใช้เงินใช้ทองกันแบบนี้แต่งตั้งโยกย้าย ซื้อเสียงกันแบบนี้ นะมันก็ทำให้ข้าราชการพอมีตำแหน่งเป็นอธิบดีเป็นผู้บัญชาการแม่งเลยต้องโกงเพราะอะไรเพราะตำแหน่งแม่งมาจากการซื้อเสียงหรือเปล่านะครับ นะ ฟ้องเลยครับฟ้องคุณดนัยจะได้พิสูจน์ความจริงว่าความจริงเป็นอย่างไรบางคนบอกกินปูนร้อนท้อง นะครับ นะครับ นะ ฟ้อง AI ด้วยนะครับเพราะ AI เป็นคนกลั่นแกล้งต้องฟ้อง AI ด้วยนี่นะ นะครับนี่คู่ชกระหว่าง บ้านป่ากับจันทร์ส่องหล้า แบบที่เอ๋ปารีณาบอกว่าลุงป้อมเนี่ยนะจะมาชกกับทักษิณจันทร์ส่องหล้า มีทั้งเส้นมีทั้งเงินมีทั้งพรรคการเมืองมีทั้งพรรคพวก โอ้โหหลายอย่างนะครับลุงป้อมก็ต้องสู้กับคนที่ชื่อทักษิณนะโดนจำคุกตั้งหลายคดียังไม่ต้องติดคุกเลยเอ๋ปรินาบอก เพราะฉะนั้นลุงป้อมต้องเจอคู่ชก ที่ชื่อทักษิณ หรือพี่เหลี่ยมนี่เหลี่ยมสุดๆจะสู้ไหวไหมล่ะ นะ นะครับ ไปฟ้องเขาเดี๋ยวเขาก็เอาคลิปมาแฉเพิ่มอีกหนักกว่าเดิมชิบหายแล้วเนี่ยนะครับ ไหนบอก AI ร้องเรียนแต่คนอื่นโดนเข้าบ้างไปไงไปร้องเรียนพี่เหลี่ยมไปร้องเรียนจันทร์ส่องหล้าจอนส่องหล้าแม่งก็ นะวางยาหรือเปล่ากูก็ไม่รู้หรอก สรุปแล้วเสียงจริงใช่ไหม นักร้องทำไมไม่ร้องยุบพรรคก็พวกเดียวกันจะไปร้องทำไมนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ร้องยุบพรรคพลังประชารัฐก็คืออะไรก็ลูกน้องของจันทร์ส่องหล้าไง นะก็คือเสด็จพี่ก็ไปร้องแล้ว นะตรวจสอบให้เต็มที่เลยครับผมสนับสนุนนั่นนะ ใครแม่งเลวชั่วกันแม่งชิบหายไป นะถ้าใครเลวใครชั่วนะกูก็ไม่รู้ใครเลวใครชั่วนะครับนะจัดกันไปครับ เหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกัน เชียร์ครับเชียร์ นะครับเชียร์นะครับ ฟ้องเลยครับนะเชียร์กันใหญ่เลยครับนะ ผมว่ายิ่งฟ้องยิ่งเสีย นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ นะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์พี่เดกันเยอะๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดเปิดการมองเห็นมันจะเคาะไปที่ หน้าโทรศัพท์มือถือมันจะมีหัวใจขึ้นมาสำหรับบางแพลตฟอร์มนะ กูก็พูดอะไรไม่ได้พูดไปเดี๋ยวแม่งก็หาว่ากูทำผิดกฎชุมชน อะไรของแม่งก็ไม่รู้นะ นะครับเนี่ยนะ นะเนี่ยต้องช่วยกันเปิดการมองเห็น นะครับ